ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราก็มีเสียงสะท้อนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งชาวบ้านตำบลลำไพลอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเองนะคะ ก็ขอบคุณรัฐบาลหลังจากที่ได้รับเงินเยียวยานะคะ เก้าพัน บาท พร้อมกับมาตรการเยียวยาฟื้นฟูค่ะ ชาวบ้านตำบลลำไพลนะคะอำเภอเทพาจังหวัดยะลาขอบคุณรัฐบาลหลังได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เก้าพัน บาท จากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ชาวบ้านหลายคนในพื้นที่ต้องเผชิญกับความเสียหาย ทั้งด้านที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทางการเกษตร นางสุวพัฒน์นิยมเดชาชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลำไพลอำเภอเทพาเล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าน้ำได้ทะลักเข้ามาในช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ น้องสาวของตนจึงได้โทรหาบอกให้รีบขนของขึ้นที่สูง แต่เนื่องจากว่าที่บ้านมีเครื่องคั้นกะทิที่ใช้ประกอบอาชีพ และเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่หลายอย่าง ไม่สามารถขนได้ด้วยตนเอง ตนจึงโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลลำไพรที่ขณะนั้นจัดทีมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ต่อมาทางเทศบาลและทางอปพรก็มาช่วยขนของให้ขึ้นที่สูง ซึ่งนางสุวพัฒน์นะคะ ก็ได้บอกว่าระดับน้ำในตอนนั้นสูงประมาณระดับหน้าอกค่ะ ทำให้ตนเองและครอบครัวนะคะไม่สามารถอาศัยอยู่บ้านได้ ต้องไปอาศัยบ้านที่พี่สาว และทั้งนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางเทศบาลอย่างต่อเนื่อง เช่นการแจกถุงยังชีพ โรงครัวพระราชทานที่แจกข้าวแจกน้ำให้แก่ชาวบ้าน การแจกยาสามัญประจำบ้านจากร้านเภสัชกรในพื้นที่นางสุวพัฒน์บอกด้วยว่าได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา เก้าพัน บาท โดยดำเนินการตามมาตรการและขั้นตอน หลังจากได้รับเงินเยียวยาตนเองก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายและซ่อมแซมบ้าน ส่วนหนึ่งนำมาใช้จ่ายซื้ออาหารและสิ่งของที่จำเป็นเนื่องจากในช่วงที่น้ำท่วม ตนไม่สามารถทำงานได้ ทำให้ขาดรายได้ การที่ได้รับเงินเยียวยา เก้าพัน บาทจากรัฐบาล ตนรู้สึกซาบซึ้ง และขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ที่เอาใจใส่ประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ยังฝากถึงรัฐบาลในเรื่องของการจัดการน้ำระยะยาวในพื้นที่ภาคใต้ อีกทั้งตนยังหวังว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือเช่นนี้และยังคงดำเนินการต่อไปในอนาคต เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือหลังจากที่ประสบภัยพิบัติมาหนักแล้ว
ใช่ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือการช่วยเหลือเยียวยาหลังจากที่น้ำลดนะคะ
ใช่ค่ะ